คำถามข้อที่สองของรอบสุดท้ายค่ะ ถามว่า กระต่ายขาเดียวคือกระต่ายพิการ
ฮะมั่ว
มั่ว
กระต่ายค่ะชิชิเว
กระต่ายขาเดียวไม่ใช่กระต่ายพิการ
อุ้ย
แต่บางทีกระต่ายมันแลนขาเดียวค่ะ
มันเป็น
อ่ามันแลนขาเดียว
แลน
อย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องก็ต้องอย่างเงี้ยเออ
เอ่อ ran เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแต่เป็น verb เป็น
เป็น verb
ช่องเท่าไหร่นะ
ช่องช่องสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่องสาม
run ran run
เออ
น่ะ
เออ
yeah
ran you know ran
yes กระต่ายขาเดียว
เฮ้ยแถให้แล้วนะ
ว้า
อุ้ยไม่รู้
ว
หรือว่าคือการละเล่นไงอ่ะ
เออก็เป็นไปได้แต่คนเออใช่
เพราะมัน ใช่ไหมแต่
เออ
แต่ว่า
เออแต่ถ้ามันพิการก็มีขาเดียวได้นะ
ก็มีได้เออใช่
ก็จริงไม่ตื่นเต้นนะ
และมั่วไปคำตอบที่ ที่ ผิดค่ะโอ้ย
พิการเหรอคะ
คือกระต่ายขาเดียวอ่ะจริงๆแล้วกระต่ายกระต่ายจริงๆนะมีกี่ขา
มีสอง
สองก็ขาเดียวมันก็ต้อง
มีสี่
อ๋อมีสี่
อ๋อ
อ๋อมีมีขาหน้าด้วย
มีขาหน้าด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แต่ลูกจะไปคิดว่ามันคือแขนกระต่ายใช่ไหมเออแต่มันคือขาเขา
อ่าอ่า
อ๋อใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้
กระต่าย ใช่กระต่ายเขามีสี่ขาคราวนี้อันอันพอเพิ่นเหลืออยู่ขาเดียวเนาะ
คือซีก็จะใส่แค่สามขา
เออ
ขาเดียวเพิ่นกับแลนแลนจังสิ
นี่ เออกระแลน
กับพิการ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีลวงแบบเนี้ยโอ้ยผิดไปหนึ่งข้อ
เฮ้ยผิดไปแล้วหนึ่งข้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์รายการจริงหรือมั่วและกด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรีด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเลย